คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่หรือไม่ ไอชิบหายฝั่งตรงข้ามเล่นเก่งกว่า แต่มันไม่ได้เก่งกว่า มันรวย มันมี Robux ขี้โกงไอ้เย็นแม่ แต่ช้าก่อนเขาก็ไม่ได้ผิดที่เขาเติมเพราะฉะนั้น ผมจึงขอเสนอ Lemon Shop Solution ของปัญหาการคนเขารวยกว่าคุณ นี่สิครับ ร้าน Robux ที่จริงใจ ราคา 255 บาท 1,000 Robux และนอกจากนี้ลิงก์ใต้โปรไฟล์ผมขายไก่ตันนะครับซื้อกูเถอะ อย่าไปซื้อกู เอ้ย สวัสดีครับน้องรักยินดีต้อนรับสู่คลิปนะครับฟู่หมัดแรกที่ผมเลือกใช้นะ ผมคิดว่าผมจะเอาเป็น slugger แล้วกันเพราะว่ามันเป็นหมัดลูกรักผมอะแถมหมัด slugger นี่มีโอกาสปิดคิวยากนะครับแผนนี้เล่นยากนิดนึงเอาเราลองของยากก่อนน่าจะเหมาะมาเดี๋ยวรอคนกันเล่นกับกูหน่อยก็ได้เฮ้ย สวยมาพร้อมกันแบบหมายครับของผมนะฮะเราจะเดินลูกเขาไปก่อนแล้วเราจะตีหน้ามันกัน อันแน่แน่แน่มันดงมาแดดนี่ ตะกี้เหมือนจะเป็น shotgun หรือเปล่าถ้ามองไม่ผิดอ้าวเฮ้ยเป็นปูซะแล้ว สวยดี อ้าว quest complete หยอกหยอกเดี๋ยวเราหาคนใหม่ก็ได้เขาอาจจะกระตุกหรือเปล่าผมเล็งๆคนนั้นนะไอ้แรงโกมันเหงาจังวะเฮ้ยไปสู้กูหน่อยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยนั่งไงนั่งไง โซละ โซละมัน bro โซละเอาอี กูเดินลูกกูเดินวิ่งกูบอกแล้วอุ้ย shotgun โอ้โหชิบหายละรัวเปล่ารัวเปล่าอันนี้มัน up level เจ็บเจ็บตอนนี้เฟรมยังไม่โหลด lag ๆหน่อยนะอุ้ยเหี้ย มาขอฟาดสักที ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเราแดนนะครับทุบ กับปั้นทุบดินนี่ตีขมับมันหลบตีคืนมองหน้าฟาดอีกดอก ไอ้เหี้ยใส่หมดปอกบอกน้องรัก โคตรโกงมันเหี้ยได้ขนาดนี้ได้ไงวะครับดันนิ่งซัมมึงบอกกูสิ ตอนนี้มันน่าจะ cooldown นะผมต้องรีบรีบอัดเขาเขาจะได้เล่น skill เจอ shotgun นะครับต้องรีบปะทะบ่อยๆอย่าปล่อยให้มันได้เก็บ skill ห้ามให้เขาได้พัก จึ๊บ คุยแล้วนะ ตุยท้องตุยท้องเราต้องถ่วงเวลาไว้นะครับไม่ให้เขาได้เล่นไม่ให้เขาได้ต่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยเข้าหน้า อุ้ยเข้าหน้าอีกแล้วมาดอกสอง ไม่เป็นหนังเคยกูขอคืนบ้างแล้วกันนะ มันนี่กูเมากาวตาช้างเหรอเฮ้ยเอ้ยโอ้ย มันมาละ up level ป่ะโอ้ย one hand Barrett อันนี้ไม่ค่อยแรงนะ ผมนี่ไม่เสียเลือดเลยโดนแต่ M2 มันเนี่ย โอ้ยแพ้ทางคนอย่างเธอเอาแต่เผลอไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งซัดไหวไหม นี่งองแงเรียกมโหฬารกลางไม่คน เป็นอะไรวะเด็กสมัยนี้ทำไมชอบมโหฬารการกันหมดเลย ก็รู้อยู่ว่ามันตายไอ้ up level เปล่า อย่าบอกนะอย่าโอ้ยเนาะ คนเราเนี่ยนะใช้แต่ Barrett ไม่คิดจะ up เวลกันเลยหรือไงฮึชิบหายเจ็บเจ็บเจ็บเขาน่าจะเหลืออีก phase นึงถึงจะ up level ได้มาผมทุ่ม แล้วกูทุ่ม โอ้ Jesus เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆคุยค่อยๆคุย อย่าอย่าอย่า สวยเลือดผมเหลือนิดนึงพอคุ้มพอคุ้มเฮ้ยจาน จานโอ้ยกรรมการช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะโมโหลาการปรับตัว โอ้โห คนเราเนาะคนเรายะ แก้ไงวะเฮ้ย ดาวนี่ลำบอกกูสิ มันจะหลบยังไงเฮียหลบอย่างยากเลยเนี่ย เอ้ยสอนผมใหม่เดี๋ยวทุกคนฮัลโหลผมหลบยังไม่เป็นเลยไม่ค่อยได้เจอคือเจอก็ไม่มีโอกาสได้หลบแม่งตายก่อน ตีแม่ง มันไล่ตั้งกาดมานะมันตั้งกาดมานะอย่าหยุดนะ ตามกูแล้วถอยรอด เก็บกดมานานแล้วขอสักหน่อยแล้วกันนะ ทุ่ม ตบขมับ ใส่โอ้โหมันหมัดเร็วกว่าผมได้ไงอะเฮ้ย อ้าวเรียบร้อย ไปลงไปนอนนะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง สวยมึงก็ปรับตัวมาสิเอากูไม่ลงหรอกพูดจริงๆนะพูดจริงๆ อุ้ยจุ๊บหลบได้ครับ ทุ่ม อะไรอ่ะ <laughs> มันหนี เฮ้ยอัพเวล ผมว่าคนนี้น่าจะหลบไม่เก่งนะเราจะทุ่มเขาไปเรื่อยๆกัน ทุ่มแม่งเลยทุ่มแม่งเลยทุ่มแม่งเลย ทุ่ม คุย อะไรครับไปไหนทุ่ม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  มานะสองดอกติด ปึ้งปึ้งสามดอกปึ้งจับอัดกำแพงเดินลู่ อึจุ๊บตีปากถอย งัดงัดอีกที รี stamina แล้วก็ทุ่มไม่โดน หลบได้ครับกูจริงแล้วกูอ่อนให้มึงมานานแล้วโมโหลากาปรับตัวไปเถอะยังไงก็ไม่ได้ใจเขาอยู่ดีนี่แน่นี่แน่ปรับตัวยังไงก็ไม่ได้ใจเขาหรอกครับใช่ไหมโอ้ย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  โอ้ Jesus ไม่นะทำไมหนังเรื่องนี้แกเป็นพระเอกวะโอ้ลูดแล้วเอาเลยชิบหาย combo 13 combo 15ไหวหรือเปล่า เขาจะเอาผมลงในยกนี้หรือเปล่าอ้าวแม่ง combo พลาดนะจะได้บีท่าก็สวยดีนะไอ้น้องชาย ท่าก็สวยดีนี่หว่าลงไปเลย3-1งามๆครับน้องขนาดไม่ค่อยได้หลบไปครับตัวต่อไปที่ผมจะเล่นนะครับผมจะเป็นฟรีดอมแล้วกันเพราะตัวนี้ผมชอบมันน่ารักดี โอ้ยนั่นวูบอะนั่นวูบอะนะ จิ้ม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  ศัตรูของเราหน้าอาเบะนะครับเราต้องซัดความเกย์ใส่นี่เลยโอ้ยเหี้ยแหลก คุย คุย คุยนี่โดนไป กูแจกความเท่าเทียม ซัดไปเลย จะ เฮ้ยได้แล้วนี่จังหวะนี้แหละมันต้องเดินกดเดินลู่เจ็บเจ็บจะบอกใครไม่ไหวละมางัดกันดีกว่า ได้ไอ้น้องได้เองชอบใช่ไหมหมัดขวาแรงๆอ่ะพี่ก็ชอบเหมือนกัน ตากูแล้วน้องตากูแล้ว ผมยังหาจุดอ่อนเขาไม่เจอนะเรือผมลดนะเรือผมลดเขาน่าจะพยายามแดดเข้ามา จุ๊บเห็นกูเห็น อันติไป Ulti ตอนเล่นนะคนจะบ่นว่าประสาทนะครับแต่ไม่เป็นไรผม พอตัวอยู่แล้วเรื่องนี้ ต่อยรัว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 นี่หลบ เดี๋ยวโดนตีขา นี่แน่ เอ้ what man I suck with freedom อะไรเขาพูดว่าอะไรอ่ะเขางงนะครับว่ากด ulti ทำไมไม่เป็นไร หาใหม่ได้ยังไม่ตาย ulti ไปของนอกกายมาครับมา อันนี้เราอ๋อหลบอยู่ ไม่ได้เล่น Freedom นานนะครับตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่ลงคลิปโอ้ย กูเจ็บ โอ้ยจุ๊บหลบหลบนี่น่ารำคาญมากนะ Freedom ผมบอกเลย โอ้เหี้ย smash หลบออกมากด skill หลบอีกรอบ ได้ทั้งวันเลยเรื่องนี้บล็อกก่อน ปุ้งเฮ้ย เออ กูกำลังหล่อเท่มึงเป็นใครมาสกัดมันโกโจพูดว่า trading style slot แหมอยากได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมมีทุกอันแล้วอะรออันใหม่มาไม่รู้ว่า patch หน้านี่จะมีสไตล์ใหม่หรือเปล่านะผมคาดหวังเล็กน้อยแต่ไม่ต้องห่วงครับน้ำมันเข้ามา ร้านไก่ตันมีขายเสมอแหละนี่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  มองหน้าหาเรื่องเหรอไอ้เบนเทนไปไหนอุ้ย เจ็บนะเว้ยเบาๆดิโอ้โห มุกนี้อีกแล้ว มึงเล่นมุกอื่นบ้างกูแก้ไม่เป็น กูแก้ไม่เป็นค่อยๆคุย คือทรมานมากไม่ได้เล่นเกมนี้นานขอโทษด้วยนะทุกคนอาจจะผิดหวังเล็กน้อย ช่วงนี้ผมติดเกมอะไรวะหลายเกมเลย แล้วก็ติดงานมอด้วย จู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  บอกเลยว่ามันนี่งามนะแล้วก็ดูดีมากด้วยเฮ้ยจึ๊บสมัย กูอีกรอบแม่งไม่โดนเอ้ยเฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆครับเบาๆค่อยๆคุยนะ กูมีนะ flicker กูมีนะกูกลัวด้วยโอ้แม่งไม่ถึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าเกา อะไรมึงเนี่ย ปัญญาอ่อน ลงไป ลงไป แม่งไม่ได้เล่นนานกูไม่หมูนะเว้ย ตีเลยตีเลย รอเราจะรอแบบผมมีแผน เราจะรอให้เขาแบบตั้งการ์ดเลือดน้อยนะครับแล้วเราจะ ulti เลย มา เป็นไปดังกดูบายเดี๋ยวเรารอดูมันจะ เรียบร้อย ปลดการทำไม โดน ulti แล้วช็อตนี้ผมตีโดนแน่นอน ฝึกมาแล้วล้านชั่วโมง มาเลย โดดตบกระบาลนี่ ไปไหนไม่รอดแล้วไปไหนไม่รอดแล้ว เกาไปเถอะเกาไปเถอะเกมกูก็นำแล้ว ยื้อเวลาชีวิตมึงเถอะกูไม่กังวลหรอก เฮ้ยนี่ ตัดเลือดตัดเลือดเขาจะหนีเขาจะหนีหนี จังหวะนี้น่าจะตบคืน สวย สมัย นี่ทุกอย่างเป็นดังกลอุบายครับน้องโอ้ยเฮียอันนี้ไม่ใช่มันงัดแน่เลยโอ้ยเจ็บมากเดินกดเดินกดเดินกดนี่เปลี่ยนเป็น flicker แล้วก็ เขาต้องหลบสิ อุ้ยเจ็บ จิ้มอีกดอกจิ้ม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 ไปไหนต่อไปไหนต่อรูปหล่อ โอ้ย มึงลงไปนอนแล้วกูเหนื่อย เอ้ยเฮ้ยเบาๆเบาๆหน่อยน้องอย่ามาอันตรงอันตีใส่แบบนี้พี่กลัวนะเว้ยเฮ้ย โอ้ยเฮีย คนดู น้องรักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ถึงตัวต่อไปแล้วรอก่อน ไอ้นี่ต้องโอ้ยเฮียกูโอ้ย กูจะบ้าตายไอ้เฮียไม่ได้จับนานนี่มันส่งผลต่อฝีมือจริงๆนะเนี่ย นี่จิ้ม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 ตายเถอะกูไหวละ เฮ้ย มึงตายได้แล้วมึงห้อยพระอะไรเนี่ยกูอยากซื้อมาใช้บ้าง เอ้ย ไอเด็กใจแตก ไปกันต่อ ตอนนี้เก็บไป2นะฮะมี slugger ฟรีดอมมี hawk เหลือ hawk กับ โหเหลือเยอะเลยทองเยอะขนาดนี้เลยเหรอตัวต่อไปเราเอาเป็น hawk แล้วกันมาครับชายผู้นี้มาพร้อมกับหลอดพลังเบียวบอกเลยว่าเสียวมากยืนนิ่งทำไมซัดเลยแล้วกันเขาสวัสดีอ่ะมันยิ่งไม่มีมารยาทอยู่สวัสดีก็ได้ Hello ไฟมีสู้กันดีกว่าไอ้น้อง มาสู้กันดีกว่าปัง พลังเบียวกำเริบพลังเบียวกูกำเริบจิ้มหนึ่งทีแม่งตีจิ้มก่อนอันนี้หมัดอะไรเหมือนคิมุระแต่เหมือนจะเป็นชาร์จหรือเปล่าไม่ได้เล่นนานจะดูหมัดไม่ออก sorry ว่ะจิ้มเลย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 จิ้มมือใหม่ใช่ไหมดีเหมือนกันจะได้ฆ่าง่ายๆ ถอยก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ชาร์จชัวร์อุ้ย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  hammer คุณน่ากลัวมาก hammer นี่ไม่ได้ขี้ๆนะโคตรน่ากลัว กูโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วไอ้พวกมวยวิ่งหนีไปไหน หนีมันน่าหลอกฉันจะตามแกไปทุกที่ จิ้มจิ้มถอยออกมามันจะเปิดกาต่อยหรือเปล่า นี่เอตาตีแล้วกูเบียวสุดๆพลังคนเบียวพลังคนเบียวคนเบียวมีอะไรงั้นมาให้หมด ไม่แค่นี้ใช่ไหมลงไปนอนเลยละกันเรียกมโหรากาไม่คนโอ้ยคลิปนี้มี2ตัวนะใช้มโหรากามึงป๊อปกูท่าอะไรขนาดนั้นมาเฮ้ย ไปดูเมะตรง เฮ้ยเลิกวิ่งได้แล้วต่อยไม่ถึง สวยเดี๋ยวต่อยคืนบ้างสักที อัดอั้นมานานแล้วคนเนี้ย มึงหลายรอบนะ มึงหลายรอบนะกูเอามาแล้วเอาเอตาซี่กูขึ้นมาเซียนจัดเลยนี่เนี่ย ผมเขาน่าจะงัดโอ้ยน่ากลัวมากเขาสกัดการไหลเวียนเลือดของผมเห็นที่ด้านซ้ายบนไหมนั่นมันฉลาดมาก แล้วมึงจะหยุดกูอยู่ได้ยังไงงัดไปเลยงัดไปเลย งัดไปเลย อันติโอ้พลังเดียวโอ้เต็มปอด มาเลยน้องรักกูมาแล้ว ต่อยต่อยต่อย เดี๋ยวพุ่งใส่ขมับกับเขมรมันนะ บ้านเกิดมึง เขาว้าวใส่ผมอ่ะสงสัยจะว้าวในฝีมือมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูเล่นกากชิบหายเลยวันนี้ เห็นครับเห็น ผู้เล่น main เขาเล่นตั้งรับกันครับหมัดสายตั้งรับที่อุบัติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันน่าจะมี skill นั้นอุ้ยมี fake มึงบ้าหรือเปล่าโอ้อุ้ย แผนการอะไรกัน กูพลาดได้ยังไงโอ้ยต่อยท้ายทอย กรรมการ มึงเห็นนั้นไหมนั่นเฮีย มันโป ตีโมโหโกรธแค้น โคตรเสียหน้าเลยเมื่อกี้ไอ้เฮียใครมันจะมีคิดว่าจะโดนสี่ท้ายยังรู้พลาดนักปราชญ์จะรู้พังกูไม่เคยพลาดคุณไหม มองหน้าทำไม ตี ตีจนกว่าหลอดพลังโยจะหาไม่ ตีอีกรอบ กูจะงาน โอ้ยตานี้จบเร็วมากเนี่ยพลังมันแรงมากเลยทุกคนโคตรโกงตัวเฮียอะไรเฮียชิบหาย nerf ได้แล้ว ไปนะโมโหลากาตัวที่2ปรับตัวยังไม่ทันโอ้หมัดนี้ผมไม่ได้จับนานมากนะตัวต่อไปเราจะเป็น Iron Fist นะครับแล้วก็ตามด้วย Shotgun Ghost แล้วก็โคนอสหมัดขี้หมาแห้ง เฮ้ยคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกูมาแล้วนั่นคือคามงาวะชายผู้ที่สอนให้ slugger เป็นคนเก่ง เฮ้ยฝั่งนั้นก็คามงาวะเหมือนกันใช่ปะ หมัดขวาแบบนั้นอย่าบอกนะว่า ปึ้ง ผมชอบมากนะคามงาวะแพทก่อนมันเป็นหมัดที่แบบค่อนข้างกวนส้นตีนอะ หมัดก็แรงหลบก็ดีอิปโป้ 2.0 ดีๆนี่แหละก่อนอิปโป้โดน nerf โอ้คามงาวะ stat การ dash ค่อนข้างโอเคนะ ฟง fake อะไรแล้วที่นี่เขาไม่เล่นงั้น OG player no fake ครับ เรียบร้อยโดน fake ไป เดี๋ยวเรานำเขาขาดมากกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เกมอะไรยังไง ตี โอ้โหตีตื้นสกอร์ด้วยการงัดเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยไม่ธรรมดา ตากูบ้างฟง fake อะไรล่ะบ้านเก็บไปบ้านมึงเล่นเก็บไปบ้านมึงเล่น เก็บไปบ้านกูดิครับ ไอหอยหลอดกูลืมคาริโอโอ้ยชิบหายคำโตโต นี่กูรู้มึงจะ fake กูไม่ได้มีจุดอ่อนแบบนั้นแล้วครับอุตส่าห์แก้มา เกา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  ผมว่าเดี๋ยวเขาจะเดินลูกเข้ามาเราจะงัดไปนี่ โอ้โหแม่ต้องภูมิใจอะบิดามารดาให้กิตติบัตรแล้วเราจะไม่โดนได้ไงว่าอุตส่าห์คำนวณแรงลมมาอย่างดี35องศาฟาเรนไฮต์ปาดขวาปาดขวา โดนปาดขวา เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่กูสาบานเลยเดี๋ยวผมเตรียมเก็บ ulti ไว้ใช้ใน wave หน้านะ wave นี้เราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อกันเราจะรอปิดเกมคนนี้แพ้ fake มากนะผมบอกเลยเราน่าจะแบบ fake ไปเรื่อยๆได้เลยอะเดี๋ยวลองสัก5รอบแล้วเอาจริง1รอบน่าจะได้อยู่อะ <laughs> 3รอบแล้ว3รอบแล้ว แล้วแก้เป็นกูแก้เป็นมึงอะแก้ไม่เป็นอย่ามาจอจี้กูครับ เกาจริงนี่โดนหลอกจนหลอน ลูกมึงอย่ามาทำแบบนี้กับกูอีกนะไอพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ เราจะต่อเลือดเข้าไปประมาณ 70% นะครับเดี๋ยวเราจะรอ ulti กัน โอ้ยเจ็บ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  70% ulti น่าจะตายนะผมไม่รู้แผ่นนี้มันแรงขนาดไหนไม่ได้ตามแพทของโกะ แล้วมึงก็จบเกมอะไรน้องรัก เกมนี้จบแล้วเห็นตาแสงกูไหม คาโมงาวะบอย จีไปก่อนตัวต่อไปเล่นอะไรดีนะหายไปด้วยความมืดกูมาแล้วอัปเปอร์คัตง้างตั้งแต่ยุคพระเจ้าตากตอนนี้จูราสสิกโวลแล้วนี่เลย ขี้แตก มาครับถึงคิวของโกดแล้วโอ้ทางเราต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์จากคุณลูฟี่เกียร์สี่ด้วยนะครับที่ทำให้อีเวนต์นี้เกิดขึ้นไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าจะมีคนมาสู้กับผมในวันนี้ โอ้ช่างน่าปลื้มปิติจริงๆเลยครับกูซัดหน้าสปอนเซอร์นี่ ปึ๊บ เขาไม่ค่อยต่อยนะผมระแวงคนไม่ค่อยต่อยมากเลยมันดูน่ากลัว มันดูเดาไม่ออก กลับไป ฮึบ ลอใต้ขาวางขาแล้วซัดหน้า จิ้มหน้าจิ้มหน้า แล้วเขาเกาะเหลือแค่นี้จิ้มคืนเขาผ่องเป็นยองใยขอซัดหน้าสักทีนี่ลอดใต้หว่างขา กูปั๊มแล้วกูปั๊ม งัดมาเลยไอ้น้อง โอ้ยโดนเคาน์เตอร์ไม่คิดไม่ฝันว่าจะปล่อยเร็ว อะไร แพทนี้ slugger เอาโกยไปลงแล้ว เฮ้ยไปไหน มึงอะเข้ามุม ดัน มึงอะไรเข้ามุมไปมุมสำนึกผิดมึงอะ มุมสำนึกผิดกลับเข้าไปดูดิ กลับเข้าไปดูดิลูฟี่ ลงไปเขาอยู่ในมุมผมจะเล่นง่ายนะครับมันจะแบบติดแบบผนังอะหลบไม่ค่อยได้ นี่อัดเข้ามุมอัดเข้ามุมมุมสำนึกผิด อันตีมันละกันนี่ในเกาะ slugger มันบางแล้วมาลุ้นกันดูว่าเราจะออกหมัดอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน กดสุ่มแล้วตอนนี้ ปัง เอ้ยเฮียไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย บุญมีแต่กำบังว่ะมึงอะเป็นพระกรุณายิ่งนักอ้าวเรียบร้อย เสียฟอร์มเสียเซล นี่ ช็อตนี้ ช็อตนี้รอใต้วางขาแล้วซัดหน้าไปหนึ่งทีลงไปแล้วครับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณผู้จัดงานจริงๆเลยนะครับที่ทำให้เกมนี้เกิดขึ้นแล้วมาโดนซัดหน้าแบบนี้จังหวะนี้พี่ลูฟี่ของเราจะแก้เกมยังไงนะครับโอ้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 ตีกูทำไม ให้กูพาก่อนกูเหนื่อย I have been knocked down ไหนขออ๋อ combo เขาบอกว่า combo สวยนะครับดีนะไม่ toxic เหมือนสตองเก็ตอะสตองเก็ตนี่กูหลบนิดหลบหน่อยนี่ด่าพ่อกูเลยโอ๊ย ulti ไหม คนนี้ไม่ ulti นะครับขี้กักมากนะเนี่ยช็อตนี้เราจะมีอะไรให้เสียไม่มีอะไรให้กลัว โอ้โหไอ้กูเสียเคาน์เตอร์กูไง บอกไว้ผมกลัว แล้ว spam dash ออกมาได้นะครับแล้วงัดไปหนึ่งที ถอยมาก่อนมองหน้าแล้วก็จิ้ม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 เข้าไปตัวเลือดเหลือน้อยแล้วแทบจะปิดเกม แทบจะปิดเกมแล้ว งัด โอ้หลบใต้บังขาได้สวยมากครับจอดตอนนี้ เอาเรียบร้อย 3-0 ด้วยโกดโอ้หอบจะแดกไม่ได้เพราะต่อยเพราะภาคโอ้ โหเหลืออีก2ตัวเลยเหรอมาได้ขนาดนี้คอกูจะระเบิดอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอาเป็น shotgun แล้วกันโคนอสน่าจะภาคยาวเพราะเต้นบ่นหรือเปล่าเฮ้ยเปลี่ยนใจดีกว่าโคนอสมา cast เกมแต่ละทีลูกคอกูจะแตกเล่นเลยการเริ่มด้วยการเต้นเลยแล้วกันรอแป๊บไม่ต้องรีบเข้ามาต่อยเดี๋ยวกูขยับไปเองไปเลยกองทัพคนเต้นปีนไปบีบอย เลยกูโดนหยุดเวลาไงครับน้องชาย จิ้มหนึ่งทีแล้วออกมาผมต้องวิเคราะห์การเล่นเขาก่อนนะว่าเขาเป็นคนขี้หลบไหมหรือยังไง แต่เหมือนจะเป็นคนขี้หลับเฮ้ยมึงสู้กับกูหน่อย เดี๋ยวคลิปไม่หนุกอุ้ยก็เจอทุกคนแบบนี้ไง ไอ้เหี้ยเราใช้โอกาสเขาในการเข้ามาต่อสู้นะครับในการเต้นรอเอ้าเฮ้ยมันฟรีให้ก่อนยกหนึ่งอ๋อเขาจะบอกว่าเขาอ่อนให้ผมใช่ไหมได้เลยสู้เลยน้องชาย เอ็งควรจะอ่อนให้พี่ใช่ไหมเราพี่คง ไอ้คนจะเก่งมากผมเชื่อนะว่าเขาแค่อ่อนให้ผมเดี๋ยวสักพักเขาต้องกลับมาสวนแน่นอนไม่ได้มีเหตุการณ์แบบแม่เรียกไปกรอกน้ำแม่เรียกไปอาบน้ำหรอกคนคนนี้กำลังอ่อนให้ผมอยู่เขาอยากจะพิสูจน์ว่าผมอ่ะจะดีพอให้เขาได้เอาจริงหรือเปล่าบอกกันนะว่าตอนนี้ลุกต่อมาเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นมากระทืบผมแน่เลยมาครับเรายังมีความหวังอยู่ตรงนี้ต้องลุกขึ้นมาต่อยแน่นอน นี่ไงลุกขึ้นมาต่อยกูบอกแล้วมันเอาจริง เฮ้ย นี่นายยามกันขนาดเลยเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นแรงบอลแล้วมึงจะชนะกูเหรอให้ตายเถอะไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้เลย อุ๊ยโอ้โห ทุกคนดูการเล่นของเขาที่เขาแบบสองยกแรกยอมโดนต่อยเพื่อเก็บอันติแล้วผมว่าจะโดนเอาคืนบ้านะ โอ้ ไม่จริง ตลอดเวลาที่ฉันล้มใส่มานายยังไม่ได้เอาจริงเลยเหรอโอ้ตายแล้วทุกคน ผมโดนหยามเกียรติ ผมต้องแพ้แน่เลยนี่แรงบอลจริงหรือเปล่า เขาหยามเกียรติผมมากเลยผมถอดเสื้อแล้ว ตายไปเลยโอ้ยเหี้ยกูจะร้องไห้ โอ้ย มาเล่นก็ไม่เจอคนสู้ดีๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นี่แม่เรียกไปกรอกน้ำตากูจะไหลแล้วเนี่ยเฮียคือผมก็ไม่อยากนับหรอกแต่ก็ผ่านๆไปแล้วกันโคลอนมันก็ไม่เล่นหนุกแล้ว ผมรู้นะว่าคุณไม่ชอบใจหรอกอะแต่คอผมจะระเบิดแล้วก็ข้ามๆให้กูเถอะมา shotgun มาสุดท้ายผมรู้ใครๆก็ชอบเฮ้ยมีคนอยากออกคลิปมากูเอา shotgun มาละ shot-o-meter เราจะเริ่มจากการ buff เวลก่อนนะครับมาครับมา ชึบ งัดไปหนึ่งที จิ้ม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 เขาจะ dash แล้วก็จิ้ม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  แล้วก็จะรัวมันนะครับช็อตนี้นี่บอกเลยน้ำแตกกระจาย เขาเอาหลังเป็นหูมุมนะผมบอกเลยว่าแบบถ้าเป็น main shotgun นี่จะชอบมากคนที่เล่นอย่างเงี้ยไปไปไปไกลๆเข้ามุมไปนั่นแหละดีแล้ว เอ้ยหุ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 ยน่าจะเป็นโคนอสใช่การเอามาแบบนี้โคนอสถ้าเจอโคนอสนะครับอย่าปล่อยให้เขามีช่วงเวลาดีๆในการเต้นเด็ดขาด เราไม่ชอบนักเต้นนะครับอุ้ยเช็ดแม่ โคนอสหมัดมันเบานะครับแต่เรื่องน่ากลัวของมันคือหมัดมันเร็วมากมองยากสุดๆอยู่ในเซิร์ฟกระตุกกระตุกนี่หลบยากจริงๆนะแต่แรงไม่ค่อยโหดหรอกมันลื่นอะ มา ulti แล้ว ผมนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะไม่จำเป็นต้องกดให้แม่นก็ได้แต่ว่ากดไม่แม่นยิ่งกดไม่แม่นอยู่โอ้โห รัวแม่งกันแล้วกันโทษทีผมไม่ได้เล่นเอื้อ better hit that button เหมือนเขาจะรู้นะว่าผมกดไม่โดนเลยเขาบอกว่าจะดีกว่านะถ้ากดโดนปุ่มอย่ามาล้อได้ไหมมันเจอปุ่มงงอ่ะพอดีไม่ถนัดปุ่มล่าง เขาจะโอ้ยโดนเคาน์เตอร์ ไหหลอด กูโมโหแล้วนะ เฮ้ยอย่ามาทำท่าอย่างนั้นแต่เราผมไม่ชอบ อัดมุมนะอัดมุมนะอัดมุมนะนี่เอาคืนไปคำหยาบที่นายให้มาผ่านท่าทางอ่ะ พอคนนี้เขาจะแดดก่อนแล้วค่อยต่อยนะผมจับจังหวะเขาได้ละ แล้วเขาก็จะแลนขวาหนึ่งที แล้วก็เอาไปแดกไป อัพเวลก่อนนะครับ เฟกโดน ต้องใช้ปะวะเอาใช้ก็ได้ กบกุบุโนเจ็ดพิโตเซเข้าหน้าไปแล้วเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นชื่อ The Skibidi Sigma 01 เฮ้ยโตแล้วนะยังเล่นอีกอะต่อยแม่งเลยผมพูดเล่นเล่นก็ไม่ได้ผิดหรอกหยอกเล่นนะจอจี้เฉยๆชื่อเขาอย่างเท่ทุกคนโคตร alpha sigma beta gamma omega อะไรเนี่ยปลื้ดลูด ส่วนนี้คุณต้องแพ้ผมแล้วนะครับคุณกิติ เพราะว่าผมงัดขวา ชิบหายละโอ้ยมันอยากจะดิ้นรนไปครั้งสุดท้ายอยากมีซีนก็ไม่บอก แล้วกูได้ต่อยก่อนด้วยไงเอาไปแดก และเราก็ชนะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจการทำ challenge ของเราผมบอกเลยว่ามันก็ ไม่ได้ยากเท่าไหร่